สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย ใหม่ชานมไข่มุกเมจิกฟาร์มของว่างพร้อมดื่มอร่อยทั้งน้ำทั้งเนื้อ พบสินค้า Apple พร้อมบริการที่ได้มาตรฐานได้แล้ววันนี้ที่ ไอ ที City ทั่วประเทศ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Napat ธีรดิฐากุลครับ
ผม Piyalak รักประธานพรครับ
ในรายการไลค์บุรีมีดีให้กดไลค์ครับ
มีดีให้กดไลค์ ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ วันสิ้นเดือนแบบนี้หลายคนคงจะแฮปปี้
แน่เงินออก
นะครับ พรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้ว
ใช่ฮะ
ไปเที่ยวบางทีไปเที่ยวตั้งแต่วันนี้เลย
โอ้โหต้องบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้ห้างสรรพสินค้าทุกห้างเต็มแน่นอน
นะฮะ แน่นอนนะฮะ
ช้อปปิ้งกระหน่ำ
รวมทั้งที่อังกฤษด้วย
ครับ
มีงานพาราลิมปิกเกมต่อจากโอลิมปิก
ครับ
การเปิดตัวเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วคุณภัทร
ได้ดูไหมฮะ
ไม่ได้ดู แต่ผมมาดูไฮไลท์ตอนท้ายนี่ต้องบอกเลยบอกว่าไม่แพ้โอลิมปิกเลยอ่ะ
ผมก็ไม่ได้ดู โหก็มีการนำร่มมาประกอบการแสดงสวยงามมากทีเดียว
ครับโอ้ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจ
เดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศมาให้ดูเหมือนกันในรายการของเราติดตามดูดีๆ
ใช่รวมทั้ง เรื่องราวดีๆนะฮะเหตุผลว่าครั้งนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะฮะสรุปมาเป็นสิบเหตุการณ์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวรวมทั้งเรื่องของแท็บเล็ตป หนึ่ง ด้วย เรายังอยู่ในงานวิทยาศาสตร์
แน่
ที่ยังมีอยู่จนถึงวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่ามาดูกันหน่อยว่าความคืบหน้าของโครงการรัฐบาลตอนนี้เป็นยังไงบ้าง พบกับปัญหาอะไรใหญ่ๆบ้างนี่นะฮะเล่าได้ในช่วงแรกเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ฮะ ครับชาวบ้านกดไลค์ครับ
ครับ แท็บเล็ตป หนึ่ง นะฮะ หนึ่งแสนแปดแสน เครื่อง
เป็นยังไงบ้าง
คือมาก่อนล็อตแรกเนี่ย สองแสน หลังจากนั้นรวมทั้งหมดนะครับ แปดแสน เครื่อง แต่ตอนนี้เจอปัญหา
อ้าวมันเพิ่งมานะมีปัญหาเหรอ
เพิ่งมาก่อนหน้านี้เจออะไรสติกเกอร์ใช่ไหม
ใช่
สติกเกอร์ที่มีปัญหาคราวนี้
แปลภาษาไทยอะไรก็ไม่รู้
มีอีก
เป็นยังไง
แต่ว่าเป็นปกติของเครื่องนี่แหละ
ครับ
แต่ว่ามันไม่ควรที่จะไปอยู่ในแท็บเล็ตป หนึ่ง ก็คือสามารถเข้าดูเว็บโป๊ได้คุณภัทร
อ้าวมันไม่ได้ล็อกไว้เหรอฮะ
ไม่ได้ล็อกไว้คราวๆเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ออกมาแล้วนะครับผมก็นึกเหมือนกันว่ามันต้องยังไงก็ต้องมีวิธีในการป้องกันอยู่แล้วในการเข้าเว็บโป๊ไม่น่าเชื่อ ว่าสามารถเข้าได้
ว่า คือไม่มี
เออทีนี้เหตุผลออกมาแล้วฮะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอ ซี ที นะครับคุณอนุดิษฐ์เขาออกมาบอกครับว่าเครื่องเหล่านี้เนี่ยตอนซื้อมาเป็นงบประมาณนะครับในการจัดซื้อเครื่องแต่ว่าไม่รวมถึงซอฟต์แวร์ไง
อ๋อแยกกัน
แยกกันคำถามที่เกิดขึ้น นะฮะก็แล้วทำไมตั้งแต่แรกเนี่ยถึงไม่นำซอฟต์แวร์มาลง
ครับ
อืมอันนี้ก็ไม่ได้ตอบ
อ๋อทางรัฐมนตรีบอกว่านึกไม่ถึง
แต่ว่าคาดว่า
คิดไม่ถึงว่าเด็กจะเข้าเว็บโป๊
พอดีว่า ใกล้จะถึงแล้วไงแถลงนโยบายรัฐบาลหนึ่งปีรีบปล่อยออกมาก่อน
กลัวไม่ทัน
กลัวไม่ทันถามว่ากว่าจะติดตั้งซอฟต์แวร์เสร็จนะฮะสิ้นปีนี้คุณภัทร
ธันวาเลยเหรอฮะ
ป่านนี้ถ้าคุณภัทรเป็นเด็กทำไง
ก็ต้องรีบเล่นเลยทีนี้
รีบเล่นใช่ไหม
รีบเข้าเว็บทรงเว็บไซต์ แต่ว่าแน่นอนผู้ปกครองก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
นี่คำที่เขาบอกออกมานะฮะเขาบอกว่าเชื่อว่าไม่มีผู้ปกครองคนใดจะสนับสนุนให้เด็กๆเข้าชมเว็บไซต์ลามกอนาจารมันก็ชัวร์อยู่แล้วอ่ะ
ใช่
<laughs>
<laughs> แต่ว่าตัวคนที่เข้าก็คือเด็กฮะ
จริงๆเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลตั้งแต่ตอนต้นเลย
ครับ
ควรที่จะนำซอฟต์แวร์มาลงก่อนไอ้เรื่องของแถลงนโยบายเนี่ยไว้ก่อนที่หลังก็ได้นะฮะเอาความมีประสิทธิภาพไว้ก่อนลองมาดูกันดีฮะกว่าซอฟต์แวร์นี้จะออกมาเด็กๆป่านนี้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เด็กอยากรู้อยากเห็นด้วยอ่ะเวลาแบบนี้ตอนเด็กๆนะ
ครับ แต่ว่าคุณ Piyalak เขาบอกว่ารัฐบาลทุ่มงบล่าสุดกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน
ครับ
ให้ทางบริษัทเนี่ยเขาติดตั้งซอฟต์แวร์ใช่ไหม
ใช่บริษัท เอส เอ พี Company นะครับเขาบอกว่ามีการเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีทำทั้งหมดเนี่ย แปดแสน เครื่องด้วยกันนะครับและอย่างที่บอกไปหนึ่งธันวาคมนี้ซอฟต์แวร์เหล่านี้นะฮะจะสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับแล้วก็เชื่อว่าเด็กๆจะไม่สามารถเข้าเว็บโปได้สำหรับโปรแกรมนี้นะครับจะมีคำสั่งควบคุมการใช้งานด้วยกันเก้าคำสั่งนะครับอย่างเช่นคำสั่งเก็บข้อมูลการใช้งานเว็บไซต์ของเด็กป หนึ่ง ว่าครับเข้าเว็บใดไปบ้างจำกัดสิทธิ์ในการเข้าใช้งานเว็บไซต์ต่างๆโดยโปรแกรมเนี่ยจะระบุไว้ว่าสามารถเข้างานเว็บไซต์ไหนได้บ้างและไม่สามารถเข้าใช้งานเว็บไซต์ไหนได้นะครับสามารถระบุไว้ได้หมดเลยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
ครับ นี่นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เข้ามาสู่เด็กที่อายุน้อยลง
นี่
แต่ว่าแน่นอนบางทีความนึกคิดของเขานั้นก็อาจจะนึกไม่ถึงเข้าเว็บนู้นเว็บนี้ที่ไม่เหมาะสม
อืม ครับ
ทางผู้ปกครองแล้วก็คุณครูที่สำคัญคุณจะต้องตรวจสอบแล้วก็ดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดทีเดียว
ผู้ใหญ่เนี่ยแหละสำคัญคุณพัฒน์คุณผู้ชมฮะต้องช่วยกันดูนะฮะเด็กๆเนี่ยยังไงก็ยังเป็นเด็กอ่ะ
ครับ ครับ
ความอยากรู้อยากเห็นก็ยังเยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการป้องกันนะครับรวมทั้งเขาออกมาบอกด้วยว่าสำหรับการใช้งานในครั้งนี้ไม่ต้องกลัว
ครับ
ว่าเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะใช้ไม่เพียงพอบางโรงเรียนอยู่ห่างไกลอินเทอร์เน็ตไม่มีเขาทำลักษณะเป็นแบบออฟไลน์ไม่ใช่ออนไลน์
อ๋อ คือเอาเนื้อหาใส่ได้เลยข้างใน
ทีนี้ ใช่เนื้อหาเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับสามารถทำการเรียนการสอนได้นะครับรวมทั้งส่งข้อมูลการบ้านเนี่ยได้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วง
ครับ อืม แต่ปัญหาเนี่ยมันคือเวลาออนไลน์นี่ดิ กลับไปบ้าน ไอ้อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยมันก็ออฟไลน์ได้กลับไปบ้านมี
อืม ครับ
Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ตก็ต่อกันมันทีนี้
อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วไงเด็กบอกเรื่องของฉันอย่ามายุ่งนี่
<laughs> ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าหลังจากนี้จะมีโปรแกรมเดือนธันวาคมจะเห็นกันจริงหรือเปล่านะฮะ
ครับ ใช่
อ่ะมาดูอีกอันนึง
อ่า
ต้องบอกว่าพฤติกรรมคนไทยตอนนี้หลังจากที่รัฐบาลนั้นก็มีการส่งเสริมเรื่องของประชานิยมทุนนิยมต่างๆ
อืม
แจกเงินแจกแท็บเล็ตแจกสิ่งของแต่ว่าแน่นอนพฤติกรรมคนไทยถ้าเกิดมีเงินในมือต้องทำไงฮะ
ใช้สิครับ
อ่าเห็นไหม
บางคนก็เก็บแล้วแต่บางคนเก็บบางคนใช้
ก็ต้องใช้ แต่บางคนจะมีฮะพฤติกรรมก็คือว่าเรายังวัยรุ่นอยู่
อืม
หาเงินได้สมมุติว่าได้เดือนหนึ่งห้าหมื่นเดี๋ยวก็ต้องคิดว่าอ่ะเดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องได้เงิน
เยอะไปหรือเปล่า ห้าหมื่น
สมมติดูเดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องได้อีกห้าหมื่นก็เดือนนี้เป็นอะไร
เขาหมื่นห้าอยู่แล้วตอนนี้ <laughs> หมื่นห้าคุณภัทรไปห้าหมื่นแล้ว
เดือนนี้เป็นยังไงก็ใช้ไปก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้อีกแล้วอีกอย่างหนึ่งอายุยังน้อยเดี๋ยวตอนแก่ๆเขาเก็บเงินก็ได้มีเยอะฮะพฤติกรรมอย่างนี้คนไทยเขาบอกว่ามีการสำรวจมาจากบริษัท
เออ อ่า
MyShare
ครับ
เขาไปสำรวจมาบอกว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่าอยากมีภาพลักษณ์ที่ดีอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีต้องใช้ของแบรนด์เนมต้องใช้ของดีๆจะได้โชว์ได้
อืม ครับ
ปรากฏว่าผ่านมาสิบปีจากประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาเป็นเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เพิ่มขึ้นทั้งหมดเกือบสามเท่าตัว
เยอะมากนะ ใช่และตอนนี้ก็กลายเป็นคนกลุ่มใหญ่ของประเทศไปแล้ว
คุณภัทร ครับ
ดูสัดส่วนดูนะฮะกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่ต้องการมีสถานะทางสังคมและก็ภาพลักษณ์ที่ดีเขาบอกว่าภายในช่วงสิบปีที่ผ่านมาสามารถเติบโตจาก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น
อืม
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อย่างรวดเร็ว
กลายเป็นคนกลุ่มใหญ่ที่สุดในสังคมตอนนี้
โดยเฉพาะโลกของโซเชียลมีเดียไอทีมาเยอะ
ครับ
รถเองเนี่ยตอนนี้ก็ผลิตออกมามี อีโคคาร์ สามารถหาซื้อได้ง่าย เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจฮะ ที่ทำให้กลุ่มนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าต้องการสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดูดีขึ้น
ใช่
มีรถ มีโทรศัพท์มือถือแพงๆ ดูดีไง
แน่
แต่เงินในกระเป๋าไม่มี เหมือนพวกเราสองคน ไม่ใช่
ขนาดนั้นแหละฮะและแน่นอนผมได้ยินมาหลายคนแล้วเดี๋ยวไอโฟน
เออ
ห้า จะออกในมือก็ยังมี iPhone สี่ iPhone สี่ เอส อยู่บางคนใช้ไม่คุ้มด้วยซ้ำ
อืม ครับ
ที่มีอยู่เดี๋ยวเตรียมไปแล้ว iPhone ห้า ออกโอ้ยอยากได้ iPhone ห้า อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่เพิ่มเติม
เดี๋ยวไปกระทบชิ่งใครหลายคนนะ
มีเหมือนกันนะฮะอ่ะมาดูกลุ่มที่สองกลุ่มผู้เสียเปรียบแล้วก็ไม่กระตือรือร้นเขาบอกว่าใช้ชีวิตสบายๆ
ครับ อืม
ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรใครทำอะไรเอาเปรียบอะไรก็ปล่อยเลยตามเลยสูงเหมือนกัน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสองของสัดส่วนทั้งหมดของประชากรกลุ่มที่สามฮะกลุ่มที่มีแบบแผนชีวิตเหมือนรุ่นก่อนๆก็คืออนุรักษ์นิยมหัวยังโบราณอยู่จะต้องทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ไม่เห็นด้วยกับการพัฒนามีอยู่ประมาณ
อืม
เก้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่สี่ฮะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีความคาดหวังเขาบอกว่ากลุ่ม Gen Y นี่วัยพวกเราอย่างนี้กลุ่ม Gen Y ก็คือวัยรุ่นที่มีการวางแผนอนาคตก้าวไกล
ครับ
มีการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้และอีกกลุ่มหนึ่งฮะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มองหาความมั่นคงในชีวิตนี่มีเหมือนกันนะฮะเขาบอกว่า
อืม
เป็นกลุ่มที่เล็กในสังคมมีความใกล้เคียงกับที่ถูกตั้งชื่อเรียกว่า Gen Y แต่ใกล้เคียงกันนะฮะ กลุ่มต่อไปคือกลุ่มคนโดดเดี่ยวและมองโลกแบบจริงจัง เป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่ากลุ่มนี้ส่วนใหญ่ชอบอยู่บ้าน ไม่ค่อยออกไปไหน
ฮะ
ห้างเฮิงเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ค่อยไป
ครับ
วันๆก็อยู่ที่บ้านดูต้นไม้เลี้ยงปลาดูธรรมชาติอันนี้ก็มีเหมือนกัน
อื ม
กลุ่มการศึกษาสูงและมีความคิดก้าวหน้า เขาบอกว่าเป็นกลุ่มคนเมืองส่วนใหญ่จะมีการศึกษาสูง
เป็นกลุ่มหยุมหยิม
แล้วก็ทำงานประจำ กลุ่มเลยนะ
น้อย น้อยมาก หยุมหยิม
น้อยมากใช่ไหมฮะ ประมาณเพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต้องบอกว่าในสังคมไทยเรา เก้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่มที่มีการศึกษาสูงหัวคิดก้าวหน้า
ครับ ใช่
และกลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่มีความเชื่อมั่น แต่มีวิถีชีวิตแบบอนุรักษ์นิยม คือหัวเนี่ยชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ
ฮะ
ชอบการพัฒนาก้าวหน้า แต่อยู่ที่บ้าน ไม่ไปไหน
อืม
ไม่ไปเดินห้าง ไม่ซื้อเทคโนโลยีต่างๆ มีอยู่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์
นึกถึงตัวเองนี่อยู่กลุ่มไหนเนี่ยก็ยังนึกไม่ออก กลางๆแล้วกันขอแบบกลางๆธรรมดานะฮะ
ครับ
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นผลสำรวจจากโพลไหนก็ตามนะครับ สิ่งที่ชี้ชัดให้เห็นเลยว่าคนไทยเองเนี่ยเงินออมมันน้อยมาก
ใช่
นะฮะ ถ้าไปเทียบดูแล้วเนี่ย แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยไม่มีเงินออมอ่ะคุณภัทร
อุ้ย เยอะนะ
ในอนาคตของชีวิต คุณจะทำยังไงบ้างนะฮะ บอกตัวเองด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่
ด้วยเหมือนกัน ผมก็ด้วยเหมือนกัน
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการปรับปรุงการใช้ชีวิตนะครับ วางแผนเรื่องของการเงินให้ดียิ่งขึ้น แต่กลับกันเงินออมไม่มี แต่ว่าหนี้สินพรุงพรัง
บานตะไทยเลย
บานไทย
<laughs>
ทั้งบ้านทั้งรถผ่อนมือถือ เดี๋ยวนี้มีผ่อนหมดทุกอย่างนะฮะ ทั้งหมดเลย เครื่องซักผ้าก็มี
ครับ
นะฮะ ตู้เย็นทีวี นี่ทั้งหมด หนี้ทั้งนั้นนะครับแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์น่ะ
นี่ มีมากทั้งทรัพย์สินแล้วก็หนี้สิน
ใช่ แล้วก็ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าคนไทยมีเงินไม่เพียงพอสำหรับวัยเกษียณ
อ๋อ
ปกติเนี่ยถ้าเป็นเมืองนอกนะฮะ สามสิบเก้า อายุเนี่ยประมาณนี้เกือบ สี่สิบ
ครับ
ต้องเตรียมความพร้อมแล้วสำหรับเงินเกษียณในอนาคต บางทีเนี่ยตอนนี้มันมีประกันอยู่ ประกันวัยเกษียณในอนาคตบ้าง แต่คนไทยเนี่ย สี่สิบสี่ ปียังไม่คิดเลยอ่ะ
อ๋อเกษียณ
เขาบอกว่าเริ่มสี่สิบห้าก็เริ่มใช้
เกษียณหกสิบ
เออ
ครับนี่
บางทีเนี่ยไปจนถึง หกสิบ ก็ยังไม่มีเงิน ทีนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นคืออะไร ทำงานก็ไม่ค่อยได้แล้ว เงินก็ไม่ได้มา ถ้าไม่ใช่ข้าราชการนะฮะบางทีเนี่ยเขาก็ทิ้งขว้างเราเลย
ครับ
ทำไงล่ะทีนี้ เงินไม่มี นี่ถ้ามาดูถึงเรื่องของระบบประกันของเมืองไทยนะฮะ คนไทยเนี่ยใช้น้อยมากๆ มีไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อ๋อ
ที่เห็นความสำคัญกับเรื่องของประกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยต้องหันไปทำตามอย่างต่างประเทศบ้าง
ครับ
ไม่ใช่ทำตามทุกเรื่องนะฮะ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี หัดเก็บเงินซะบ้าง <laughs> ไม่ใช่ใช้อย่างเดียวนะ
อันนี้บอกพวกเราเองกันด้วย
บอกตัวเราเองด้วยไม่ใช่
<laughs> ครับ ก็เป็นผลสำรวจมาจากบริษัทของ MyShare
ครับ
นำมาให้ชมกันแล้วก็เป็นข้อเตือนใจเล็กๆน้อยๆ
ใช่ฮะ มาที่อีกข่าวหนึ่งนะครับ